อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง เป็นที่นับถือแห่งดินแดนอีสานใต้ ปัจจุบันท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2543 เป็นเวลา 20 ปีแล้ว ท่านนอนแน่นิ่งอยู่ในโลงแก้วที่วัดไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เหรียญอันเนี้ยจะเล่าถึงที่ไปที่มา เหรียญอันเนี้ยเป็นเหรียญที่อยากได้หลังจากที่ได้ดูประวัติของท่าน แล้วก็เลยอยากเอามาบูชานับถือ แต่ก็ไม่รู้จะไปบูชาที่ไหน เพราะอยู่ไกลเหลือเกินที่ศรีสะเกษ ก็นึกในใจนะว่าอยากได้ แล้วก็อธิษฐานจิตว่าถ้าอยากมาอยู่กับเรา หรือว่าถ้าเรามีบุญที่จะได้ท่านมาบูชา ก็ขอให้ท่านมาโดยปาฏิหาริย์ แล้วอยู่มาวันหนึ่งคนที่ห้องแถว ที่รู้จักกัน ก็เดินเอาเหรียญองค์นี้มาให้ ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์มากเลยอะค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เหรียญนี้ และเหรียญองค์นี้ก็ได้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 58 พอหลังจากที่ได้มาก็จะใส่คอมาตลอด ถามว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นก็มีค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ขอท่าน แต่ปาฏิหาริย์ที่รอดตายมาได้ก็คือ เกือบเดินงูเห่ากัด เดินเข้าไปในสวน พองูเห่าแผ่แม่เบี้ยจะฉก ก็เลยกำเหรียญหลวงปู่สวง แล้วก็บอกว่าขอหลวงให้ปู่สวงช่วยให้พ้นภัยจากงูเห่าตัวนี้ด้วยเถิด แล้วก็บอกว่าทางใครทางมัน เท่านั้นแหละ งูตัวนี้ก็หันหลังเลื้อยไป ซึ่งอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง รอดตายมาได้ก็เพราะเหรียญของหลวงปู่สวงเหรียญนี้จริงๆ และท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมนะคะ ถ้าใครเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ก็ลองไปหาบทสวดมนต์คาถาแก้โรคเวรโรคกรรมของหลวงปู่สวง เป็นคาถาต่ออายุ ได้เลยค่ะ เพราะว่าปาฏิหาริย์จริงๆ